ขอบคุณมากๆนะคะป้าเล็กที่สั่ง ผักอบกรอบของน้ำใหม่มาริโอนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ห่อใหญ่มาก มีหลายอย่างเลยมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ไม่เห็นนะอะไรอ่ะ
เออ
เห็ด
เห็ด นี้
เอาแล้วใส่ลงไปนะวันนี้เอามาแม่กิน
อาจจะ อ๋อ
อ่ะแล้วมีอะไรอีก
เออ
This is a เห็ด
และ
เห็ดเห็ดเห็ดนี่เห็ด
ผัก หรือเห็ด
อันนี้อะไร นี่เห็ด
ไม่ใช่เห็ด
นี่อะไร อือหือเกเว่
อะไรนะ
กีวี
อร่อย
อืมน่าอะไรอีก
แครอท
อืม เอาหยิบออกมาเลยใส่เข้าไปเลยอืม
เยอะ อืม
ไม่หันหน้าส่งมาหน่อยมึงอะเอ้า
เอา
ติงตองมันไม่กัดหรอก มีอะไรอีก
เออ
หยิบมาดู
อืม
อืม
อร่อย
อ้าวมีอะไรอีก
อืม มึง
ถ้าตัวเองไม่หันถุงออกมาล่ะ ใครจะไปเห็นกับตัวเองด้วย อันนั้นอะไรอ่ะมันไม่รู้อ่ะ มันมีอะไรอีกสีม่วงๆนั่นน่ะ
อืมไม่รู้ อืม อืม
อันนั้นบีทรูทใช่ไหม
อืม อร่อย
แม่เอาอันนั้นพัมกิน
มันจริงเหรอนี่เหรอ
พัมกินนี่มันแครอทตัวเองเอ้าแล้วกัดแล้วอย่าใส่เข้าไปต่อคุณ
อ๋อ นี่เหรอ
เอาพัมกินมีสิมีพัมกิน
อืม อันนี้คืออะไร
อันนั้นขนุนนะว่า
อืม
ขนุนอันนี้ขนุนชอบอันนี้ขนุนขนุนเห็นขนุนไหมขนุน ชอบมากขนุนดอกกรอบตอนมาซื้อนะมาซื้อยกลัง ที่มาจากเมืองจีนอ่ะเขากินยกลัง
มันจริงเหรออืม
อืม
I have a pen. I have a banana banana pen.
อืม
แรงอ่ะ
มีอะไรอีก
อืม
อันนี้บาแน่แน่แบนแน่แน่
อืม อันนี้
เอา
ถั่วที่แม่ชอบกิน
ถั่ว อืม กรอบอ่ะกรอบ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 
อย่างไรก็มีถั่ว
อืม น่าเอาพังกินให้อันนึง
ไหนเดี๋ยว
ดูหน้าถุงสิเป็น
อันใหญ่ๆอันนี้ใช่ไหม
เหลืองๆไง นี่ตรงกลางๆที่สติกเกอร์อ่ะ
ตรงสติ๊กเกอร์อันนี้เหรอที่ดำดำ
อืม อืมอืม สีเหลืองมันดำๆมัน
ดำดำที่ขอบไง ที่ขอบอ่ะอืมอืม
อืม
เห็น อืม
อันนี้พัมกินนะฟักทองฟักทอง ตกลงไปเล็กสั่งมาให้วุ้นหรือสั่งมาให้แม่
อันนี้อะไรอ่ะ
แม่กินผัก อืม
เนี่ย
potato ไหมอ่ะไหนดูหน่อย
อืม
potato ป่ะ ใช่ป่ะใช่ potato ไหม เข้าปากแล้วอร่อยอ่ะโอเคแล้วกัน
อืม เอ้า ตัวหายไปไหน
อืม แม่มีอันนี้ด้วยอ่ะ
ถั่ว
ทาโร่ข้างล่างไงเผือก
ไหน
ทาโร่
โหเยอะชนะ
โอเคเขาปิดคลิปแล้วเขาขอไปกินก่อนนะ
ค่ะ
อืมกรอบอะกรอบมาก
ฮะ
กรอบมาก
หยิบไม่ถึงเอ้ยนี่อะไรอ่ะ
อืม อืมเอานะเอาอันนั้นเอาอันนั้น
นู่
สีม่วงอืม
อืม
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
มันม่วงใช่ไหมมันม่วงนี่มันม่วง มันม่วง อืม อือหือได้ยินเสียงกัดไหม เสียงเคี้ยวอ่ะ
อืม อืมอันนี้อะไรอ่ะ
อืม
นี่อะไรเมื่อกี้ อืมสตรอเบอรี่
อืม มีสตอด้วย
เอา
สตรอเบอรี่ มาม่ามาม่า อืม ตกลงใครกินเยอะ อืมเจงอร่อย จริงๆนะ เมื่อวานรุ้นบอกว่าก็มีผักเอาไปทำกับข้าวถามผักไหนผักหน้าไหมบอกผักหน้าไหมอบกรอบเอาไปทำกับข้าวลูกฉัน ได้ก็เดี๋ยวเอาไปกินกับไอ้นี่ไงต้นหอมทานตะวันกับต้นหอมผักบุ้งก็ได้นะเดี๋ยวเทรวมกัน
อ๋อ
โอเคขอบคุณมากๆค่ะป้าเล็ก แล้วก็ เต็มปาก
ใช่ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายกินต่อกันนะอร่อยมากมากๆ